ชิงชัง ตอนที่ 4 บทประพันธ์ จุฬามณี ให้เสียงโดยใกล้ลุ่งไหวนิพัฒกุล หลังจากบังออนเปลี่ยนหน้าที่เข้าครัว อิ่มก็ขอตัวพักผ่อน เพราะรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวจะเป็นไข้คล้ายจะมีฤดู หญิงสาวรู้สึกอึดอัด ฟุ้งซ่าน รำคาญกับถ้อยคำของคนทุกคนในบ้านหลังนี้ ทั้งที่มันไม่เคยจะเป็น พอหลับตา ภาพที่เธอทำแผลให้กับคนใจเด็ดก็โผล่มาในห้วงมโนนึก น่าสงสารจัง ใจร่ำร้องอยู่แต่ประโยคนี้ จะเป็นเช่นไรบ้างหนอ หญิงสาวผลุดลุกขึ้นนั่ง เฝ้ามองผ่านหน้าต่าง ไปยังบ้านทางทิศตะวันตกอย่างเป็นห่วงเป็นใย เธอสงสารและห่วงคนเจ็บเป็นอย่างมาก หากจะลงไปถามข่าวในยามนี้ก็คงจะไม่เหมาะนัก เธอเป็นหญิงจะต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว เหมือนอีกคนจะรู้ใจ พอพ่อแม่เผลอ หนุ่มยอดก็มาปรากฏตัวให้เห็นที่หน้าต่าง ขณะที่หญิงสาวจ้องต่อไปอย่างมีเยื่อใย ทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่เคยมี ทีนี้ชายหนุ่มทำท่าประมาณว่า สบายดี คิดถึง รักอิ่มคนเดียว หญิงสาวก็โล่งอก ยืนอมยิ้มอย่างมีความสุข ขณะนั้นบังออนคนขี้สงสัยก็เปิดประตูเข้ามา พี่อิ่มเป็นอะไร อิ่มหันหลังให้หน้าต่างทันที สงสัยจะเป็นเลือด บอกแม่ด้วยนะ ช่วงนี้พี่ขอตัวพักหน่อย พี่อิ่ม เมื่อครู่อ่ะฉันเข้าครัว ผ้าคีริ้วเปื้อนเลือดอะไร บังออนซัก เลือด อิ่ม พยายามแก้ตัว นึกถึงคำพูดของพ่อผู้ใหญ่แก้ว อยากให้เรื่องนี้เป็นความลับ เลือด เลือด อ๋อ นึกออกแล้วบังออน เมื่อกี้นายมมาซื้อไก่ พ่อคงจะเชือดไปเลยมั้ง คนไม่เคยโกหกทำได้ไม่ดีนัก พี่อิ่ม หน้าพี่อิ่มคล้ำไปนะ เมื่อก่อนน่ะไม่เป็นอย่างนี้ บังออนพูดจบ อิ่มก็ลูบหน้าตัวเอง ด้วยท่าทีมึนๆงงๆ พี่ไปดูที่กระจกสิ บังออนดึงมือพี่สาวมาที่โต๊ะเครื่องแป้ง อิ่มไม่ได้เห็นว่ามันคล้ำอย่างที่น้องสาวติง หญิงสาวกลับเห็นว่ามันมีเลือดฝาดสูบฉีดตั้งแต่หัวใจไล่ไปถึงหน้าซูซ่าไปทั่วสารพางกายทีเดียว ที่ตีนท่ายิ่งนุ่งผ้าขาวม้าหาบปี๊บทงโทงมาวางดังโครมอย่างประชดประชัน ขณะนั้นอุ่นกำลังอาบน้ำขัดขี้ใครด้วยท่าทางอารมณ์ดีมีความสุขด้วยนึกถึงเขาคนนั้นไปด้วย มีความสุขจริงนะนางอุ่น กูก็เป็นของกูอย่างนี้ทุกวันอุ่นบอกตรงๆ ทั้งสองรุ่นเดียวกันมึงมึงกูกูมาตั้งแต่เด็ก มึงเนี่ยเป็นสาวแล้วนี่หว่า ยิ่งพูดตรงๆและสายตาก็ไม่ได้สำรวมนัก อุ่นเห็นว่าเสียทีรีบมุดน้ำโผล่ขึ้นมาแค่คอไอ้ทะลึ่งทีกูนะทะลึ่งทีพี่ยอดแล้วก็หอมฟอดเชียวนะ ยิ่งระบายอารมณ์อย่างไม่ได้นึกถึงหน้าหญิงสาวเขากำลังเครียดแทนพี่ชายและเขาก็ไม่จำเป็นต้องถนอมหน้าใคร ไอ้บ้าไอ้ ยิ่งหัวเราะท้องแข็งพลางแก้ผ้าขาวม้าเผยให้เห็นเนื้อในอย่างไม่อายผีสางเทวดากระโจนน้ำตูม อุ่นซึ่งหันมาพอดีถึงกับปิดตา มึงไม่ใช่เด็กๆแล้วนะไอ้ยิ่งไอ้บ้าไอ้ยิ่งทำท่าจะว่ายน้ำเข้ามาหาอุ่นว่ายหนีอุตลุดหญิงสาวเห็นทีท่าว่ามันหื่นผิดกว่าทุกวันจึงรีบวิ่งขึ้นตลิ่งคว้าไม้คานไอ้ยิ่งไม่ได้วิ่งตามมาหากแต่หัวเราะร่วนอยู่ในน้ำ ที่กับข้าทำเป็นกลัวนะอีอุ่นอย่าลืมเนอะข้าน่ะน้องพี่ยอดนะมีอะไรก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละกูจะไปฟ้องพ่อมึงไปเลยอีอุ่นดูสิพ่อกูจะช่วยอะไรมึงได้ดีไม่ดีนะตีหัวมึงแตกเข้าให้ทำไมอุ่นตวาดแวดจะทำไมที่พ่อมึงตีหัวพี่ยอดไงพ่อกูก็ตีหัวมึงได้ไม่ผิดล็อกเอ็งว่าอะไรนะอุ่นถามเสียงหลงด้วยไม่รู้เรื่องนี้เมื่อเห็นมันเงียบอุ่นจึงเก็บของกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับหญิงสาวหันไปเห็นผ้าขาวม้าซึ่งกองอยู่ริมน้ำจึงไปคว้ามาขยำเป็นก้อนแล้วก็ขว้างเข้าหนามพุทราไอ้คนหน้าด้านไม่มียางอายถึงกับหน้าถอดสี อีอุ่นมึงต้องเจอของดีจากกูแน่ๆอีอุ่น หลังจากที่ผลัดผ้าเรียบร้อยด้วยความสงสัยอุ่นค่อยๆย่องมาที่ริมรั้วไม้ระแนงผุๆกั้นระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านชายในดวงใจ หญิงสาวชะเง้อชะแง้มองไปที่บนเรือนไม่มีแม้เสียงของคนที่ตัวเองรัก จนกระทั่งยิ่งหาบน้ำหน้ามุ่ยกลับมาด้วยหวังผลที่ได้กระทำ อุ่นเหลือบมองไปที่เนื้อตัวเจ้าคนปากเสียเห็นว่ามีรอยหนามเกี่ยวหญิงสาวก็หัวเราะอย่างสะใจ พอยิ่งโผล่ขึ้นไปบนบ้านเสียงยอดก็ดังขึ้น ไปกัดกับหมาที่ไหนมาเองตัวเป็นรอยเชียว อีหมาอุ่นนะสิผู้หญิงอะไรดุชิบหายเลยพี่อ่ะอย่าไปเอามันมาเป็นเมียเลยนะ คนแอบฟังอารมณ์ขุ่นมัวด้วยความขัดเคืองแต่หญิงสาวก็ยังอยากได้ยินคำตอบจากอีกคนแต่ทีนี้ยอดไม่ได้ต่อคำ นั่นแสดงว่าเขาอาจมีใจ หญิงสาวรู้สึกซาบซ่านไปทั่วหัวใจ แล้วพี่อ่ะเป็นยังไงบ้างดูสิตัวร้อนจีเลยเนี่ยนะทำไมลุงแก้วถึงใจร้ายอย่างนี้ก็ไม่รู้ถ้าเป็นฉันนะพี่ยอดฉันน่ะไม่ยอมหรอก อุ่นเงี่ยหูฟังด้วยความตั้งใจเต็มที่ ดูสิเจ็บตัวอย่างเงี้ยยังจะมายิ้มอีกแสดงว่าได้หมอดีสิท่าโธ่เอ้ยพี่ยอดเขาจะแต่งกันวันพรุ่งอยู่แล้วนะมัวแต่นอนยิ้มอยู่อย่างนี้จะทันกินเหรอ ไม่มีเสียงตอบเช่นเคยเพราะคนที่เจ็บอยู่รู้ว่าไม่มีทางที่แม่ยอดขมองอิ่มจะไปแต่งงานกับไอ้อินเด็ดขาด พอรู้แน่ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วอุ่นก็เร้นกายออกจากที่ตรงนั้นหญิงสาวเข้ามาปรับทุกข์กับบังออนเรื่องที่ยอดถูกผู้ใหญ่ตีหัวกบาลแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องที่แน่ชัดว่าเป็นอย่างไร บังออนมองหน้าพี่สาวคนรองด้วยความรู้สึกสับสน หญิงสาวอยากจะช่วยให้อุ่นได้สมหวังแต่ตัวเองก็ต้องกลืนน้ำตา แต่อีกใจหนึ่งก็ยอมรับว่าพวกเขาทั้งสี่คนอาจจะเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันก็ได้ส่วนความรักของเธอนั้นปล่อยมันไปอย่างที่แม่บอกไว้ ทำตัวให้ดีๆสักวันคนดีๆก็จะเข้ามาเอง พอไปถึงห้องอิ่มอุ่นก็ใส่ทันที เล่ามาเดี๋ยวนี้นะพี่อุ่นเมื่อกลางวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรา อุ่นโยนผ้าเปื้อนเลือดผืนที่บังออนสงสัยไปที่เตียงคนกำลังนอนสมด้วยพิษไข้ พี่ปวดท้องอิ่มบอกความจริง อย่าเฉยๆพี่อิ่มยังไงพี่ก็ไม่ตายวันนี้หรอก อุ่นปรี่เข้ามานั่งข้างๆอย่างไม่สนใจกับอาการของพี่สาวผิดกับบังออนเธอใช้หลังมือแตะเบาๆที่หน้าผากซึ่งหล่อนรู้สึกว่าหมองคล้ำกว่าปกติ สีหน้าพี่สาวใหญ่เหมือนคนใกล้ตาย พี่อุ่นพี่อิ่มป่วยหนักอย่าเพิ่งกวนใจเลย อุ่นเอามืออังหน้าผากพี่สาวบ้างแต่หญิงสาวหาได้เห็นใจกับเลิกผ้าห่มดูร่องรอยบาดแผลตามเนื้อตัวแสดงว่าเป็นเลือดพี่ยอดจริงๆ อิ่มหลับตาอย่างเหนื่อยหน่าย อยากรู้อะไรก็ไปถามพ่อดูแล้วกันบอกปัดอย่างรู้ว่าอย่างไรซะน้องสาวทั้งสองคนก็ไม่กล้าไปซักไซ้ อุ่นกัดฟันกรอดโมโหที่พี่สาวรู้จุดอ่อนของตน ในบรรดาลูกเห็นมีแต่อิ่มกับเอื้องอรุณที่เข้าหาพ่อได้นอกนั้นหวาดหวาดกลัวพ่อทุกคน แต่คนอย่างอุ่นหายอมแพ้ไม่อะไรที่ทำให้อีกคนเจ็บช้ำน้ำใจได้เธอจะทำเพื่อที่จะแย่งชิงเข้ามา พี่อิ่มถ้าพี่ยอดเป็นอะไรไปอะนะฉันจะไม่ให้อภัยพี่เลยจะบอกอะไรให้นะอีกไม่กี่วันพี่ก็คงแต่งงานกับพี่อินแล้วอะไรที่ทำเพื่อฉันได้พี่ก็ควรจะรีบทำเพราะวันข้างหน้าใครจะดีกว่ากันก็ยังไม่รู้ฉันน่ะไม่อยากเสียพี่เสียน้องไปเลย เพราะพิษรักทำให้อุ่นตัดสินใจพูดประโยคนั้นออกไปหลังจากที่ได้จูบยอดไปแล้วหญิงสาวรู้สึกตลอดเวลาว่าไม่มีใครหน้าไหนที่จะพลากเขาไปได้ อิ่มหลับตาพริ้มแม้ไม่ได้เห็นหน้าน้องสาวก็เดาได้ว่าหน้าของอุ่นยามนี้คงไม่แตกต่างอะไรกับป้าใหญ่ของตนตอนทะเลาะกับแม่เรื่องแบ่งสมบัติตายายที่ไม่ลงตัว อุ่นเดินออกจากห้องไปอย่างสะใจทิ้งให้บังออนดูแลพี่สาวตามลำพัง ฝนเดือนหกกระหน่ำซัดกระจายตามแรงลมฟ้าแลบเป็นสายสักอึดใจก็มีเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงดังอยู่ใกล้ๆคนเจ็บสองคนลุกขึ้นมาปิดหน้าต่าง หากแต่ครั้งนี้มันไม่เป็นเช่นทุกครั้ง อิ่มยืนนิ่งรับลมที่โหมพัดผ่านช่องหน้าต่างอย่างท้าทาย หญิงสาวสอดสายตาดูความเคลื่อนไหวที่เรือนทางทิศตะวันตกของบ้านด้วยใจสั่นระลิก และหญิงสาวก็ยิ้มออกมาเมื่อฟ้าแลบปลาบฉายให้เห็นหนุ่มบ้านใกล้ยืนเกาะหน้าต่างมองมาทางห้องของตนเช่นกัน ถึงแม้จะไม่เห็นสายตาของเขาแต่หญิงสาวสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของหัวใจตัวเองว่าอยู่ที่นั่นสายลมเย็นพัดผ่านร่างระหงอย่างไม่สะทกสะท้าน คนที่นอนเจ็บเพราะพิษแผลปิดหน้าต่างเบาๆก่อนจะย่องลงจากเรือนด้วยใจสะท้าน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ยอดลัดเลาะต้นไม้หลบเงาเสา วิ่งฝ่าสายฝนหมายจะได้เชยชมสาวเจ้าที่เปิดหน้าต่างคอยท่า หญิงสาวยืนอึ้งรู้สึกสับสนเมื่อหนุ่มที่ตนมีใจมาชะเง้ออยู่ข้างใต้หน้าต่างใจหนึ่งก็นึกถึงศักดิ์ศรีแต่อีกใจนั้นมีความสงสารและเห็นใจในอารมณ์ของคนที่เจ็บช้ำทางร่างกายหากจิตใจของเขาควรได้รับการเยียวยา หญิงสาวยืนตัวสั่นเทิมเมื่อเห็นมือหนาเกาะที่หน้าต่างฟ้าฝนด้านนอกยังกระหน่ำเปรี้ยงปร้างทันทีที่ร่างกำยำยืนจังก้าอยู่ใกล้ๆด้วยเหตุใดหญิงสาวไม่อาจเข้าใจหล่อนโผเข้าหาอกอุ่นโดยลืมผิดชอบสงวนเนื้อตัว อิมพี่รักอิมนะ ประโยคเดิมผ่านริมฝีปากแดงอย่างแผ่วเบา จนกระทั่งหญิงสาวรู้สึกวาบหวิวไปทั่วร่างกาย ไออุ่นจากร่างกายของชายหนุ่มแผ่ซ่านผสมผสานกับไอเย็นจากน้ำฝนและไฟราคะก็โหมกระหน่ำพัดพาอำนาจพิเศษจากส่วนลึกให้แสดงหนังยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างหญิงให้คู่กับชายสัมผัสแผ่วเบาทนุถนอมที่หญิงสาวได้รับประหนึ่งความฝันในมวลหมอกหญิงสาวปล่อยกายไปทั้งที่มีเสียงลึกๆกระซิบว่าไม่ควรเลยแต่อีกใจหนึ่งก็ว่าสงสารผู้ชายคนนี้เหลือเกินเขาน่าสงสารเหลือเกินนี่แหละเป็นความปรารถนาของเขาตลอดมาเธอควรตอบแทนความดีของเขา และหญิงสาวร่างระหงก็ไม่สามารถฝืนอำนาจลึกลับที่ปิดกั้นใจที่กุศลนั้นได้ เช้าวันนั้นพายุฝนได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายต้นไม้ใหญ่หลายต้นกิ่งฉีกลงมากรีดขวางทางจราจร ผู้ใหญ่แก้วตื่นแต่เช้าตรู่เมื่อลูกบ้านมาร้องทุกข์แจ้งความเสียหาย ที่ริมตลิ่งต้นไม้ล้มระเนระนาดดินข้างถนนถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวิ้งเวิ้งหลังคาบ้านหลายหลังปลิวไปกับกระแสแรงลม ที่บ้านหลังใหญ่ทางทิศตะวันตกไม่มีสิ่งใดเสียหายมีเพียงเสียงละล่ำละลักเรียกร้องให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เร่งไปสู่ขอผู้หญิงที่เคยด่าตนเมื่อวันก่อน เองแน่ใจนะว่าเขาจะยอมเองแล้วผู้เป็นพ่อมองหน้าอย่างเคลือบแคลง แน่สิคนกระทำผิดหลบหน้าหลบตา แล้วถ้าไอ้แก้วมันไม่เล่นด้วยเสียคนเลยนะผู้เป็นพ่อยังกังวล พ่อผมไม่รู้นะว่าสมัยนั้นน่ะก่อนที่พ่อจะอยู่ด้วยกันกับแม่ต้องผ่านอะไรมาบ้างข้าถูกคลุมถุงชนคนเป็นแม่พูดยิ้มยิ้มแต่ก่อนก็อยู่กันมาจนกระทั่งลูกได้บวชก็ไม่เห็นทะเลาะเบาะแว้งกันสักครั้งมีแต่เองอ่ะไม่เห็นหรอกพ่อบอกตามตรง ผมรักแม่อิมรักมากจนไม่อยากจะเสียผู้หญิงคนนี้ไปให้กับใครได้ คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นท่าทางจริงจังของลูกแล้วก็รู้สึกหวาดหวั่นครั้งนี้ดูผิดปกติกว่าทุกครั้งดูลูกชายจริงจังเหลือเกินหรือว่าจะแค้นใจที่ถูกตีหัวจนเลือดอาบ ไปขออิ่มให้ผมวันนี้เลยถ้าพ่อกับแม่ไม่กล้านะผมจะพายเรือไปรับปู่กับย่าฟากโน้นมาก็ได้ สองผัวเมียมองหน้ากันด้วยความรู้สึกสับสน คบกับผู้ใหญ่แก้วมานานลองได้ไม่ก็คือไม่ ยิ่งภาษีของผู้ชายทางโน้นดีกว่าลูกชายของตัวเองก็อดที่จะหวาดหวั่นกับสัมพันธ์ของสองบ้านในวันข้างหน้าไม่ได้ ไปปรึกษาปู่กับย่าก่อนทางโน้นตกลงพ่อกับแม่ก็ไม่ขัดข้อง แล้วนายยังก็ยังตัดสินใจอย่างคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่จะตามมา ในห้องของอิ่มเวลานี้หญิงสาวไข้ขึ้นจนตัวร้อนจี ที่หัวเตียงและปลายเท้ารายล้อมด้วยแม่และน้องสาว หญิงสาวนอนร้องไห้เพราะรู้สึกอายที่จู่ๆประตูเปิดรับผู้ชายโดยที่ตนก็ตะโกนว่าเกลียดและเกลียดเข้ามาในเรือนและเธอก็สูญเสียสิ่งที่ลูกผู้หญิงควรหวงแหนให้กับเขาไป ชีวิตที่มีอยู่จะมีค่าคู่ควรกับใครได้อีก พี่น้องที่มาเฝ้าดูอาการลงความเห็นว่าอิ่มกำลังจะเป็นฤดูทับไข้ ใจคอไม่ดีใช่ไหมลูกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นางทองคำปลอบประโลมบุตรสาวหารู้ไม่ว่ารอยเปื้อนเลือดบนผ้าปูที่นอนนั้นเป็นเลือดสาวที่หลั่งให้กับคนที่มักง่ายและเห็นแก่ตัว หญิงสาวร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรอย่างไม่เข้าใจตนเองเรื่องที่เกิดขึ้นมันเร็วเกินกว่าที่เธอจะรับได้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันไม่เคยอยู่ในห้วงแห่งความคิดสักครั้ง ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนอยู่ในความคิดเธอไม่เคยคิดฝากชีวิตไว้กับใครเธอยังไม่ถูกใจใครและก็ไม่เคยตกหลุมรักใครเป็นจริงเป็นจังสักครั้ง หญิงสาวนึกถึงถ้อยคำของเจ้าคนฉวยโอกาสเมื่อคืนมันสัญญาว่าจะให้ญาติผู้ใหญ่มาสู่ขอเพื่ออะไรพ่อจะยอมยกเธอให้กับคนเกกมะเรกเกเรอย่างนั้นหรือ ตอนนี้เธอจะมีอะไรไปต่อรองกับเขาความสาวของเธอมอบให้เขาไปแล้วเธออายน้องสาวอายแม่อายพ่อเป็นที่สุด พี่อิมเป็นอะไร บังออนเห็นอาการเจ็บป่วยของพี่สาวนึกเวทนาอยู่ไม่น้อย ผีเข้าหรือเปล่า อุ่นซึ่งทนรำคาญไม่ได้โพล่งออกมา พ่อก็ไม่อยู่ด้วยสิไปดูชาวบ้านช่วยกันตัดต้นไม้ออกจากถนน หรือว่าจะไปตามหลวงลุงดีหญิงสาวมองว่าเป็นเรื่องของผีสางเทวดา เพ้อเจ้อนางอุ่นแม่ก็บอกอยู่นี่ไงว่าอิ่มมันเป็นฤดูทับไข้ คนนอนป่วยได้ยินดังนั้นก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดในหัวใจ จนคนบ้านทิศตะวันตกได้ยิน ไอ้คนที่ก่อเรื่องกระวนกระวายใจอยู่ไม่น้อยปู่กับย่าสัญญาว่าจะมาตอนเย็นใจของเจ้าหนุ่มนั้นจะขาดอยู่แล้ว เขากระโดดอ้าวมาชะเง้อชะแงอยู่ที่ตีนบันไดด้านท้ายครัวอย่างร้อนรนพอดีกับที่บังออนโผล่ออกมาด้วยสีหน้าตกใจ พี่ยอดพี่อิ่มเป็นอะไรก็ไม่รู้เอาแต่ร้องไห้ตัวร้อนจีเลยถ้อยคำของบังออนยิ่งทำให้เจ้าของหัวใจหญิงสาวทำท่าจะขาดใจตาย ขอพี่ขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมคนเกเรพยายามจะปรับตัวเองให้เป็นคนดีและคู่ครองที่ควรจะเป็นเขยบ้านนี้แสดงความจำนงบังออนเดินเข้าไปถามแม่ซึ่งนั่งกลุ้มใจอยู่ในเรือน นางรู้ว่าโรคที่หญิงสาวกำลังเป็นต้องรอเวลาสักระยะถึงจะให้กินยาหม้อได้ไม่งั้นอาจถึงชีวิต บังออนเดินกลับมามีสีหน้าวิตก อย่าพึ่งเลยพี่ยอดแม่บอกว่ามันไม่งามมันเป็นโรคของผู้หญิงเขานะพี่พี่เข้าใจนะ พูดจบหญิงสาวจะเดินเข้าไปในเรือนแต่ยอดเรียกตัวเอาไว้ก่อน หญิงสาวหันกลับมาด้วยความสงสัย บอกอิ่มด้วยนะว่าพี่จะหาทางช่วยเหลือไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นพูดจบชายหนุ่มก็จากไป บังออนมองตามด้วยความสงสัย ผู้ใหญ่แก้วกลับมาบ้านในตอนบ่ายด้วยอาการยิ้มแย้ม สักพักอินและชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็เดินตามมาสมทบ ผู้ใหญ่สั่งให้ลูกสาวทั้ง3คนช่วยกันจัดสำรับต้อนรับผู้มาเยือน อินมองหน้าอิ่มแต่ไม่เห็น วันนี้เขาได้แจ้งความในใจให้ผู้ใหญ่แก้วได้รับรู้ อีกไม่กี่วันเตี่ยจะส่งเฒ่าแก่มาสู่ขออิ่มนั่นแหละเป็นที่มาของอาการน่าชื่นตาบานของคนที่กำลังจะเป็นพ่อตา บังออนปรุงอาหารด้วยอาการเหม่อลอยจนผู้เป็นพี่สาวสงสัยแต่หญิงสาวก็อ้างไปว่านึกห่วงอาการป่วยของพี่สาวคนโต สำออยนะสิรู้ว่าเป็นที่สนใจของคนโน้นคนนี้ก็เลย อุ่นพยายามมองให้เป็นลบ ท่าทางพี่อิมป่วยจริงๆนะอุ่นเมื่อวานเนี้ยตอนหัวค่ำฉันเข้าไปในห้องเห็นแกหน้าดำคล่ำเคร่งยิ่งตอนที่พี่เข้าไปว่าแกเรื่องพี่ยอดด้วยแล้วดูหนักนะ ช่างปะละเดี๋ยวแกก็หายมาแต่งงานกับพี่อินได้ว่าแต่แกเหอะบังออนรู้ไหมโตเป็นสาวแล้วนะรู้จักระวังตัวเอาไว้บ้าง ถึงตัวเองจะท้าทายกับอำนาจกามารมณ์แต่ก็นึกเป็นห่วงน้องไม่ได้ ใครเขาจะมาสนใจผู้หญิงขี้เหร่ขี้เหร่อย่างฉันล่ะ อีกคนพูดอย่างน้อยใจ ก็ไอ้ยิ่งไงตอนนี้มันไม่ใช่เด็กแล้วนะ พี่ไปเห็นของมันมาเหรอ คนเป็นน้องพาซื่อเออเห็นแล้วอุ่นตอบตรงๆเล่นเอาบังออนหน้าแดงด้วยความเขิน สองสาวหัวเราะกันคิกๆคักๆอย่างสนุกสนานกับการนินทาคนข้างบ้านผู้ใหญ่แก้วโผล่พรวดออกมา ลูกสาวซึ่งกำลังสนทนาเรื่องผู้ชายถึงกับผงะไปคนละทางสองทาง เป็นอะไรอีพวกนี้เห็นพ่อมึงเป็นยักษ์เป็นมารไปได้ บังออนเดี๋ยวต้มยาให้พี่เขาหน่อย เมื่อครู่ให้ทิดอินไปช่วยเจียดยามาจากร้านพี่ชายในตลาดมาหม้อหนึ่ง นี่ก็ไม่ได้คิดสตุ้งสตังอ้าวเร็วหน่อยวันนี้พ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว สั่งแล้วคนเป็นพ่อก็ผละจากไป สองสาวมองหน้ากันโดยคิดกันไปคนละอย่าง บังออนนั้นเจ็บที่รู้ว่าผู้ใหญ่สนับสนุนคู่ของพี่สาวเต็มที่ อีกใจยินดีด้วยแต่อีกใจนึกริษยา ส่วนอุ่นนั้นนึกหมั่นไส้คนเป็นพ่อที่ยังไม่ทันได้ตกแต่งพี่ทิดอินมาเป็นลูกเขยก็แสดงอาการเห่ออย่างออกนอกหน้าเสียแล้วทั้งที่เมื่อก่อนสมัยที่พี่ยอดเป็นหนุ่มกระเตาะพ่อทั้งรักทั้งเมตตาเขาอย่างกับอะไรดีเนื่องด้วยไม่มีลูกชาย มาตอนที่ลูกสาวคนโตมีทางเลือกเข้าหน่อยทำเป็นไม่สนใจแถมยังจะเอาไม้ตะพดไปฟาดเสียหัวแตก พ่อหนอพ่อวันหนึ่งต้องทำให้พ่อเห็นว่าใครกันแน่ที่พ่อควรจะโปรดปราน โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจและคนอ่านด้วยนะคะ